ฝนตกหนักแบบนี้และก็อากาศชื้นแบบนี้นะครับปัญหาส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวสวนทุเรียนก็กลับมาอีกครั้งนั่นคือโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งโรคนี้นะครับเมื่อเกิดแล้วเนี่ยจะทำให้สูญเสียผลผลิต 4-5 ปีเลยเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับในการฟื้นฟูต้น โดยส่วนใหญ่นะครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนเนี่ยปัจจุบันนี้ก็จะมีวิธีการกำจัดเจ้าโรคนี้นั่นก็คือการทาด้วยเมทาเลซิลหรือใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาแต่บางส่วนนะครับ hardcore โดยการฝังเข็มด้วย copper หรือ silver nano กันเลยทีเดียว ทีนี้นะครับทำไปแล้วทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็ไม่หายเป็นเพราะอะไรเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเจ้าเชื้อไฟทอปธอราเนี่ยมันมีลักษณะในการทำลายไม่เหมือนเจ้าเชื้อราตัวอื่นนะครับโดยมันจะเข้าไปทำลายในท่อน้ำท่ออาหาร เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารักษาโดยวิธีที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับมันไม่สามารถไปกำจัดเจ้าเชื้อไฟทอปธอราได้หมดทั้งต้น แต่วันนี้นะครับผมมีตัวช่วยนั่นคือซาราท็อปสังกะสีซัลไฟด์นาโนผสมไคโตซานอีก 5%ตัวนี้นะครับมีส่วนประกอบของซิงค์ออกไซด์นาโนแล้วก็ไคโตซานอีก 5%รวมทั้งกรดซิลิคอน แล้วก็อะมิโนที่จำเป็นสำหรับพืชนะครับโดยกลไกการทำลายนะครับจะมีไคโตซานที่มีลักษณะเป็นเหมือนตะข่ายที่มีประจุบวก จะเข้าไปดักจับเจ้าพวกเชื้อราไฟทอปธอราเนี่ยที่มีประจุลบนะครับตามต้นแล้วก็ท่อน้ำท่ออาหาร นอกจากนี้นะครับยังมีซิงค์ซัลไฟด์นาโนนะครับที่จะแทรกซึมตามปากใบของพืชนะครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับจะเข้าไปทำลายเชื้อราตามท่อน้ำท่ออาหาร นอกจากนี้ซิงค์ซัลไฟด์นาโนนะครับจะไปกระตุ้นคลอโรฟิลล์ทำให้สังเคราะห์แสงได้ดีด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีอะมิโนเฉพาะที่จะช่วยกระตุ้นนะครับทำให้พืชเนี่ยดูดซึมสารอาหารต่างๆ ได้ดีขึ้น รวมทั้งไคโตซานและก็สังกะสีนาโนที่อยู่ในขวดนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับการใช้ซาราท็อปนะครับในการทำลายเนี่ยจะทำลายทั้งท่อน้ำท่ออาหารหมดปัญหาที่โรครากเน่าโคนเน่าจะกลับมาแน่นอน วิธีการใช้ซาราท็อปนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับหนึ่งเลยเวลาที่เราเจอโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยให้เราเปิดปากแผลบางๆนะครับแล้วก็ทาด้วยซาราท็อป3วัน แต่ถ้าฝนตกผมอยากให้ทาซ้ำนะครับส่วนที่เหลือนะครับเราก็เอาซาราท็อปผสมน้ำฉีดทั่วบริเวณทรงพุ่มแล้วก็บริเวณพื้นดินนะครับเพราะส่วนใหญ่เชื้อราพวกนี้ชอบอยู่ในดิน วันนี้ที่ผมเข้ามาทั้งทีเนี่ยนะครับไม่ได้มาพูดถึงสรรพคุณอย่างเดียว เพราะว่ากว่า 95% ของการซื้อซ้ำสามารถดูได้จากคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆ ของเพจเรานะครับ วันนี้นะครับมาพูดกันถึงโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี้นะครับซาราท็อปไม่เคยจัดย้ำนะครับ เราไม่เคยจัดปกตินะครับ 1,390 บาท วันนี้ 750 บาท ย้ำนะครับ 750 บาทเท่านั้นส่งฟรีเก็บปลายทางได้ทั่วประเทศ ถ้าท่านใดนะครับสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แต่ยังไม่สาแก่ใจนะครับ ถ้าพี่น้องชาวสวนนะครับ แปลงไหนปลูกเยอะ 3 ขวดปกตินะครับ 2,250 วันนี้นะครับผมแถมให้ฟรีอีก 1 ขวด รวมเป็นทั้งหมด 4 ขวด เฉลี่ยแล้วเหลือขวดละ 500 กว่าบาท ไปใช้กับต้นทุเรียนนะครับ รักษาโรคไฟทอปธอราด้วยต้นตอของสาเหตุที่แท้จริง วันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ